ต้องยังไง เริ่มยังเนี่ย
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเหรอ โอเค อันนี้คือสับปะรดฉีกตานะคะ ได้มาจากน้องทรายสลีนันซื้อมาฝากจากประจวบคีรีขันธ์ มีที่เดียวในประเทศไทยนะคะ หน้าตามันจะแตกต่างจากสับปะรดโดยปกติ จริงๆเรามีสับปะรดจากประจวบมี3สายพันธุ์ที่ได้มานี้คือฉีกตา อันนี้คืออะไรนะ
น่าจะปัด
B2 อันนี้ B2 อันนี้คือ
อ๋อ ปัตตาเวียค่ะ
ปัตตาเวีย นี่ปัตตาเวีย แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำสับปะรดฉีกตากัน วิธีจากดูจากคลิปแล้ว ก่อนอื่นต้องปอกตรงนี้ก่อน นี่เขาบอกฉีกตา ทิ้งขยะ แล้วอันนี้ต้องตัดไหม
ไม่รู้เขาบอกจริงๆเขาบอกตรงนี้ก็ฉีกได้เขาว่างั้นนะ
ตัดสิ ฮะฉีกได้เหรอ
แต่ไทยก็ไม่รู้
เมื่อพี่ดู YouTube มาเขาบอกให้เริ่มแบบนี้ เริ่มแบบนี้ แล้วก็ฉีกไปทีละนิด นี่
อันนี้คือฉีกออกมาแล้ว
ใช่ฉีกเป็นแบบนี้ ฉีกตาเห็นปะ
อ๋อ
อุ้ยทำไมฉีกยากอะทำไมเขาฉีกให้ นี่ไง ฉีกเป็นตาตาออกมา
อืม
นี่ไง
รสชาติเป็นไง
เปรี้ยวหวาน รสชาติสับปะรดเปรี้ยวหวาน นี่ไง ที่เขาบอก แต่มันกินยากเพราะว่ามันติดตา พี่ว่ามันต้องมีวิธี โอเค สรุปแล้ว แบบนี้
อ่า
แล้วก็ปอกแบบนี้ จะกินง่ายกว่า
จะหยิบกิมทีละคำดีกว่าน้ำ
ว่ามันดี แล้วเราต้องทำเนี่ยมันมีแบบนี้ใช่ป่ะ มันเป็นตาใหญ่ๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตาใหญ่ๆเขาให้ฉีกกินแบบนี้ ฉีก แบบเนี้ย
อืม
เขาเรียกว่าสับปะรดฉีกตา ก็เลยจะต้องมาฉีกเป็นตา เห็นปะ ฉีกเป็นตา แล้วก็วาง ทุกคนก็หยิบกินได้เลย โอเค นี่คือครั้งแรก ที่กินสับปะรดฉีกตานะทุกคน ครั้งแรกที่เคยได้ยินชื่อเอาตรงๆ ไม่ง่ายเลยอะแต่ว่านี่ไง นี่ฉีกแบบนี้แล้วก็กิน โอเค